ว่ากันด้วยเรื่อง Socket ของ CPU เนี่ยครับ ปัจจุบัน Intel เป็น LGA หนึ่งพันสองร้อย ส่วน AMD เนี่ยเป็น AM4 นะครับ แต่ว่าข่าวคราวก็มีหลุดออกมานะฮะว่าใน gen หน้าเนี่ยทั้ง Intel และ AMD จะมีการเปลี่ยนแปลง Socket แบบยกใหญ่เลยนะครับ Intel เองจะเปลี่ยนเป็น LGA หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่วน AMD จะมีการเปลี่ยนแปลงกันเป็น AM5 นะครับ หลักๆแล้วนะครับเราก็พอทราบกันมานิดนึงนะครับว่าทาง Intel LGA หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยจะไม่สามารถใช้ Socket ตัวเดียวกับ LGA หนึ่งพันสองร้อย ในส่วนของ Heatsink ได้นะครับจำเป็นต้องเป็น Socket สำหรับ Heatsink ตัวใหม่เลยนะฮะเพราะว่าขนาดของ พันสองร้อย พันเจ็ดร้อย เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะขายึดอะไรต่างๆ มันก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าฝั่ง AM4 พอเป็น AM5 แล้วเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ข้อมูลที่หลุดออกมาตอนนี้นะครับเท่าที่เราทราบก็คือตัว AM4 AM5 เนี่ยมันจะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า AM4 เนี้ยเป็น Socket ประเภท PGA หรือว่า Pin Grid Array นะครับ นึกภาพง่ายๆว่าคือตัวเมนบอร์ดเนี่ย Socket ของมันมันไม่ได้มีขาอะไรนะครับ มันเป็นพลาสติกแล้วก็มีรูรูรูอยู่ด้านในของมันนะครับ แล้วก็ขาเนี่ยจะไปอยู่ที่ฝั่งของ CPU แทนนะครับ ข้อเสียแบบนี้มันก็มีเยอะพอสมควรนะครับ หลายคนที่เคยประกอบคอมน่าจะรู้กันเป็นอย่างดีว่า CPU AMD เนี่ยเวลาคุณถอดซิงค์อะไรออกมาเนี่ยบางทีตัว CPU มันหลุดตามมาด้วยเลยนะครับ และถ้า CPU เก็บรักษาไม่ดีเอาขาหักขางอเกิดความเสียหายไปอีกนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Intel เนี่ยจะดูแลง่ายกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่า LGA หรือว่า Land Grid Array เนี่ยตัวขาอะไรต่างๆ มันจะไปอยู่บนบริเวณ Socket ของ Mainboard นะครับ และตัว Socket เนี่ยมันก็จะมีโลหะปิดทับอีกทีทำให้ได้รับความเสียหายยากนะครับ และตัว CPU เองก็ไม่มีขาอะไรเลยนะครับ เวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยคุณเอาทิชชู่ห่อๆใส่กระเป๋ากางเกงยังได้เลย ซึ่งใน gen หน้าเนี่ยครับ AM5 เนี่ยเราก็ได้ข่าวมาว่าชื่ออย่างเป็นทางการของมันเนี่ยจะเป็น LGA หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเปลี่ยน Socket มาเป็นแบบ Land Grid Array เหมือนของฝั่ง Intel แล้วนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายคนนะครับ แต่ว่าคนที่มี Heatsink ที่เป็น Socket AM4 อยู่แล้วเนี่ยจะสามารถไปต่อกับ AM5 ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นอะไรที่หลายๆคนกังวลกันนะครับ วันนี้มีคำตอบมาให้นะครับคำตอบนี้มาจากไหนนะฮะ ถ้าใครจำข่าวมาอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วได้เนี่ยจะพอรู้นะครับว่า Gigabyte ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ระดับโลกนะครับถูกแฮ็กถูก ransomware พร้อมกับขู่ว่าถ้าไม่จ่ายเงินภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยทางแฮกเกอร์เนี่ยจะมีการปล่อยข้อมูลภายในออกไปนะครับ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะครับ ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ระดับนี้เขาก็ต้องมีข้อมูลภายในที่เป็นของทาง Intel ของทาง AMD ที่คนทั่วไปไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเขาคงได้ตัว CPU ได้อะไรไปทดสอบก่อนหน้าคนทั่วไปอยู่นานพอสมควรนะครับ ไม่นานมานี้ก็มีข้อมูลหลุดออกมาตรงนี้แหละครับ มาเป็นแบบ blueprint มาเป็น pattern รายละเอียดอะไรต่างๆ เต็มที่เลยนะครับว่า Socket AM5 เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับคำตอบสรุปสั้นๆนะครับก็คือคนที่ใช้ sink AM4 เนี่ยสบายใจได้ระดับหนึ่งว่า AM5 ก็จะใช้ sink และ Socket ตัวเดิมได้ แต่ปัญหาการเลือกซื้อ Heatsink ของ AM5 เนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องขายึดหรือว่า Socket นะครับแต่ว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยมีรายละเอียดชัดเจนเลยในเรื่องของ ที ดี พี นะครับว่ารุ่นไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับ sink ที่มันเป็นคลาสไหนนะครับคลาสของเขาเนี่ยเขียนมาว่า Thermal Performance Classification Scale นะครับพูดง่ายๆว่า CPU กี่วัตต์ควรจะใช้ Sink class ไหนนะครับ อย่างแรกเลยตัวเล็กที่สุดนะครับ รุ่นประหยัดพลังงานอย่าง สี่สิบห้า วัตต์และ หกสิบห้า วัตต์เนี่ยจะต้องใช้ Heat Sink ใน segment ของ เอส อาร์ วัน นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่า เอส อาร์ วัน เนี่ยมันคืออะไร มีรุ่นไหนหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่มันคงเป็นภาษาที่วงในหรือว่าผู้ผลิต Heat Sink ผู้ผลิต Mainboard เขารู้กัน ซึ่ง เอส อาร์ วัน นี้ก็น่าจะเป็น sink ที่ไม่ได้ใหญ่หรอก ส่วน เก้าสิบห้า วัตต์ขึ้นมาเนี่ยจะเป็น เอส อาร์ ทู เอ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า วัตต์จะเป็น เอส อาร์ โฟร์ นะครับ ทั้ง สอง อันเนี้ยผมเดาว่าน่าจะเป็นพวก sink เดิมเหมือนกับที่ติดมากับ Ryzen ห้าพัน Series นะครับ หน้าตาประมาณนั้นจะเป็นพวก Wrath Cooler หรือว่า Wrath Prism อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ที ดี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่า เอส อาร์ อะไรนะ แต่เขาเขียนมาเลยว่า Mid Size Air Cooler หรือว่า Heat Sink ลมขนาดกลางสำหรับผมนะ Heat Sink ลมขนาดกลางก็จะเป็นพวก sink ทรง Tower ที่ติดกับพัดลม สิบสอง เซน สิบสี่ เซน อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้จะเหมาะกับ ที ดี พี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันจะมีรุ่น ที ดี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ด้วยนะครับ ตัวเลขไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเขากลับ recommend มาว่าตัว ที ดี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ liquid cooler แล้วก็วงเล็บมาว่า สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร radiator or higher นะครับ แปลว่าไอตัว ที ดี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เนี่ยเขา recommend มาเลยนะครับว่าให้ใช้ชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำปิดชุดน้ำเปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าหม้อน้ำเนี่ยต้องมีขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรหรือว่าใหญ่กว่า ฟังดูแล้วรู้สึกหนาวๆร้อนไหมล่ะ ว่านี่คือ sink ที่ทางผู้ผลิต ซี พี ยู เขา recommend มานะ เมื่อก่อนเนี่ยชุดน้ำเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ accessory สำหรับนัก overclock ที่บ้าคลั่งหน่อยต้องการความสวยงาม แล้วก็ต้องการการระบายความร้อนที่ดีกว่ามาตรฐานอย่างมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ชุดน้ำ สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรเนี่ยมันกลายมาเป็นมาตรฐาน mainstream แล้วเหรอ แต่ก็อย่าไปซีเรียสกันมากเลยนะครับ เพราะว่าชุดน้ำ สองร้อยสี่สิบ ชุดน้ำ สองร้อยแปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หายากนะครับ อาจจะมีราคาสูงสักหน่อยนะครับ และ ซี พี ยู ตัวที่เป็นค่า ที ดี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เนี่ยก็คงเป็น ซี พี ยู ระดับ High End ไม่ใช่ ซี พี ยู ระดับทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ คนที่เลือกซื้อ ซี พี ยู ระดับ High End ได้เนี่ยก็คงจะมีงบประมาณในการซื้อ Heat Sink หรือว่าชุดน้ำขนาดใหญ่พวกนี้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ต้องแบบเก็บงบไว้แยกกันไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าซื้อ ซี พี ยู แล้วต้องมีงบสำหรับการซื้อชุดน้ำเพิ่มเติมด้วยนะ ดีไม่ดีเขาอาจจะมีการแถมเป็น AMD Edition อะไรมาหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ข่าวนี้ก็ถือเป็นข่าวดี ถึงแม้ว่าตัวรายละเอียดของตัว ที ดี พี เนี่ยจะมีการ requirement สูงในรุ่นบนก็ตามนะครับ แต่ยังไงถ้าใครมี sink ที่มันเป็น AM four อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายเป็นของ AM five ได้เลย